สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย มิสเตอร์ Q Android ที วี ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า Colorize Image ครับ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้เปลี่ยนภาพที่เป็นขาวดำไปเป็นภาพสีนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการแบบตกแต่งรูปที่เป็นขาวดำให้มันเป็นรูปสีสันสวยงามนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าคุณสามารถปรับภาพที่เป็นสีสันเป็นภาพขาวดำได้ โดยไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชัน เพราะว่าในมือถือ Android เนี่ยมีฟังก์ชันนี้อยู่แล้วนะครับ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าทำยังไงใช่ไหมแต่ถ้าการที่คุณเนี่ยจะเอาภาพขาวดำให้เป็นสีเนี่ยนะครับ มันก็ต้องใช้การประมวลผลที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อาจจะใช้แบบ ข้อมูล Big Data แบบนี้ในการประมวลผลอะไรต่างๆ นานาเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ก็ เท่าที่ผมรู้คือในปัจจุบันนะเท่าเท่าเท่าที่ผมรู้คือยังไม่มีมือถือรุ่นไหนที่สามารถปรับภาพขาวดำให้เป็นภาพสีสันได้นะครับ เท่าที่ผมรู้นะ มันยังไม่มี แต่แอปพลิเคชันนี้มีครับ สามารถทำได้แล้วก็ทำค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม ยังไงก็ลองใช้ดูเนาะ โอเค นี่คือตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ การใช้งานก็โคตรจะแสนง่ายเลยนะครับผม ประมาณนี้ พอคุณกดเข้ามาครั้งแรกนะครับ มันจะขึ้นขออนุญาตเข้าสิทธิ์ถึงข้อมูลในเครื่องของคุณนะครับ โอเค คุณก็กดอนุญาตไป มาดูตรงข้อมูลก่อนนะครับ ตรงรูปดอลลาร์นะครับ ไม่ใช่ดอลลาร์สิ ตัว S นะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> โอเค พอคุณกดเข้ามานะครับ มันก็จะมีให้เลือกหลายฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการ subscribe นะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเนาะ ถ้าคุณต้องการที่จะแบบใช้แค่ แปด ชั่วโมงนะครับ คุณก็สามารถที่จะจ่ายเงินประมาณ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ จ่ายเงินไปแล้วก็ใช้ได้ แปด ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้กี่รูปนะครับ ภายใน แปด ชั่วโมงเนี่ย ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูเนาะ โอเค เพราะว่าแอปนี้นะครับ มันจะต้องแบบ ประมวลผลเยอะนะ มันก็อาจจะมีการเก็บ ค่า ใช้งานนิดหนึ่งนะครับผม แต่ก็อย่าเสียใจไปถ้าคุณแบบว่าอยากทดลองใช้แอปไปก่อนนะครับ แล้ว มันแบบรู้สึกถูกใจแล้วค่อยไป เปิดการ Subscribe นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ทดลองฟรีได้ สิบ ครั้งนะครับ สิบ รูปนั่นเองนะครับ แอปนี้มีให้เนาะ คุณก็สามารถใช้ได้ โอเค ประมาณนี้ นะครับ โดยมันจะมี แปด ชั่วโมง หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี แล้วก็ Unlimited เลยนะครับ ไม่จำกัดเลย โอเค ดูตรงนี้ โอเค ดูก่อนว่าเอาตรงไหนดี นะครับ โมเดลเวอร์ชันเนี่ยครับ มันให้เลือกเวอร์ชันก็เป็นเลือกเวอร์ชันสามนะครับ เพราะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดไปเลย ในกรณีนี้นะครับ ใน มันจะเอาไว้แต่ไว้กันสำหรับเวอร์ชันที่มันใหม่เนี่ย มันเพิ่งอัปเดตมาแล้วมันกลับมีบั๊ก มันไม่สามารถใช้งานได้ แล้วตอนนั้นคุณรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเวอร์ชันก่อนเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ คุณก็สามารถที่จะเลือกเวอร์ชันก่อนได้เพื่อที่จะใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ไอเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันอัปเดต แก้ก่อนนะครับ แล้วคุณก็ค่อยกลับมาเวอร์ชันใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ มันสำรองเอาไว้นะประมาณนี้นะครับ Notification คุณก็สามารถกดเปิดได้นะครับ อืมไอที่มันเขียนว่า off อยู่เนี่ย อันนี้มันคือเปิดอยู่นะครับ อืม แต่ถ้ากด off อันนี้คือมันปิดอยู่ประมาณนี้ โอเค ตรง full resolution นะครับ ตรงนี้เนี่ย มันจะคือการทำให้ภาพของคุณเนี่ย มันมีความละเอียดที่จะแบบ มากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ต่อไป quick remover นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ ทำทำประมวลผลภาพให้มันเร็วมากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็คุณสามารถเลือก file name ได้นะครับ เวลาที่จะ เปลี่ยนรูปนะครับ จากขาวดำเป็นสีเนี่ยให้เป็นตั้งชื่ออะไรนะครับผมคุณก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เนาะ โอเคแล้วก็สามารถ reset all setting ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะครับ การตั้งค่า อ้าวรีวิวไปแล้ว ตรง colorize นะครับ อันนี้ นี่เห็นไหม อันนี้คือ example นะครับ ก็สามารถดูก่อนที่จะใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นภาพขาวดำใช่ไหมครับ ผมก็เปิดปุ๊บเป็นภาพสี นี่ก็สามารถใช้งานได้ตรงนี้ ต่อไปนะครับ ตรง setting ตรงนี้มีอะไรเหมือนเดิม โอเค อ่ะ ต่อไปคือวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานก็คือ choose image from gallery เลือกไปปุ๊บ คุณก็เลือกภาพที่เป็นขาวดำที่คุณโหลดเอาไว้หรือคุณถ่ายเอาไว้ นะครับ ก็เลือกเอาไว้ปุ๊บ โอเค อันนี้ก็คือประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือ before นะครับ เป็นภาพขาวดำเลยนะครับ อันนี้คือมันผมไม่รู้เลยนะครับว่าสีต้นฉบับเป็นยังไง เพราะว่าผมโหลดภาพขาวดำจากอินเทอร์เน็ตมา โดยพิมพ์ว่าภาพขาวดำแค่นั้นเลย ผมไม่รู้ว่าต้นฉบับเป็นยังไงนะครับ แต่พอใช้แอปนี้ประมวลผลปุ๊บ มันก็จะเติมสีสันให้ ก็ค่อนข้างที่จะสมจริงเลยนะครับ อืม เห็นไหม ดอกไม้สีขาว แล้วก็เกสรเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบเกินธรรมชาติเลยนะครับ ก็เป็นรูปแบบธรรมชาติเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับที่คุณจะได้จากการปรับเปลี่ยนสีขาวดำเป็นภาพสีสันแล้วเนี่ย คุณยังสามารถปรับแต่งเกี่ยวกับพวก resolution contrast ต่างๆ ได้นะครับ ประมาณนี้คุณก็สามารถเลือกได้เนาะ อันนี้จะผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นความเฉพาะบุคคลนะครับ ถ้าผมบอกว่าตรงนี้ตรงนี้นะครับ มันทำแบบนี้แบบนี้มันก็ไม่จะเหมาะสมสำหรับบางคนนะครับ ก็ลองปรับแต่งกันเอาเองเนาะ นะครับ ก็เผื่อที่ว่ามันจะเหมาะกับรูปภาพของคุณ เผื่อว่าบางครั้งไอตัวประมวลผลแอปเนี้ยแอปเนี้ยที่ประมวลผลมันอาจจะไม่ถูกใจคุณ มันอาจจะสีจืดไปสีไม่ตรง คุณก็สามารถปรับแต่งสีได้โดยที่คุณชอบเลยนะครับผม ประมาณนี้ วิธีการต่อไปนะครับก็คือการเซฟนั่นเอง วิธีการเซฟนะครับก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ จุดสามจุดข้างบนแล้วก็กดเซฟปุ๊บ แล้วก็เลือกตำแหน่งนะครับว่าคุณจะเอาไว้ตรงไหนนะครับ มันจะมีขึ้นตรงนี้แล้วให้ตั้งชื่อไฟล์ได้ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สมมุติไม่ตั้งนะครับก็กดเซฟไปเลยปุ๊บมันทำการเซฟให้นะครับ โอเค มีประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานแอปพลิเคชันนี้ก็ค่อนข้างง่ายดายมากๆเลยนะครับผม โอเค ขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครใช้ครบ สิบ ครั้งแล้ว ซึ่งซึ่งมันให้ฟรีมาครั้งแรกนะครับ ที่คุณโหลดแอปนี้ให้ครั้งให้ฟรี สิบ ครั้งนะครับ ก็ถ้าใช้ครบปุ๊บ มันก็จะไม่สามารถใช้งานได้แล้ว คุณก็จะต้อง Subscribe แอปพลิเคชัน เพื่อที่จะปรับแต่งจากภาพขาวดำเป็นภาพสีสันเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไงนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้ผมรีวิวแอปอะไรหรือสอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ See you again เจอกันคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย